ตื่นเลย
สวัสดีค่ะมาพบกับอ้อกกอกนะคะ
รีบวิ่งมาเลยนะคะแม่ออฟวิ่งมา
ดูนะคะ รถใครมานะคะ
ตรงนี้นะคะ
ทำไมจอดตรงนั้นน่ะ
แม่ออฟแม่ออฟเมื่อกี้เดินไปไหนอ่ะ
อ๋อว่าจะไปบ้านช่างพง
อ๋อเห็นรถตู้ลุงมาเลยแล้วก็วิ่งมาเลยนะคะ
โอ้ โห ดูนุ สีผมเปลี่ยนแล้วนะ
อ้าวอ้าวเดี๋ยวไปดูมันก่อน
หลังคาเปลี่ยนอีกแล้วนะ
ให้ลุงมาเลยมาคราวนี้
แต่ละคนหลังคาเปลี่ยนทั้งนั้นแนนก็เปลี่ยนหลังคา
โอ้โห
หนูก็เปลี่ยนหลังคา
โอ้มาแล้วนะคะ
โอ้คือแลนหันแท้บางหันนี่
อ้าวก็เป็นสีนี้แต่วันนี้เออจริง
ไม่คอยกันเล่นแล้วเฮ้ย
คือแลนหันแท้
เฮ้ย ไม่ได้ช็อตแม่ออฟแลน
คอยในอยู่ในหนึ่ง
บอกโอ้
แกเดวแกเดว
ไอ้หนู
โอ้เขามันนี่ก็ได้อยู่มั้งรถน่ะ
แซวแม่ออฟวิ่ง
ได้ เข้ามาได้
พอแม่ออฟวิ่งตาตื่นขึ้นมา
เข้ามานี่ก็ได้นี่
มันกรีดอยู่นี่
เลยเมื่อกี้
คนกรีดมดนี่ให้เล่าคนเดียวคนนี้ก็ได้นี่มึง
มา
มาเดี๋ยวอยู่มันเป็นคอนกรีตอยู่
เป็นคอนกรีตหมด
นี่เอาสรุปเข้ามานี้ก็ได้นี่
เนี่ยเพิ่งกลับรถมาเลย
รับลงนี่แล้วนี่
นี่เข้ามานี่ก็ได้นี่
ลุงมาแล้วนะคะทุกคน
ไปแล่นน้องปลามันนี่รถไปนี่
นุมาตั้งแต่กี่โมงนุ
ยัง
โอ
ไปบอกห้มอได้บอกว่า
ยผมดำมันแห้งดำแบบนี้
อ้าวลืมดูหลังคา
ว่าไงนะเอ็นแนนว่าไงฮะ
ผมดำมันแห้งดำ
โอ้
โอ้อย่าแดงมาตัวนี่
เปลี่ยนหลังคาใหม่
เปลี่ยนหลังคา
บาวนุก็เปลี่ยนหลังคาใหม่นะ
แล้วนุ
แต่ละคนเปลี่ยน
คะก็
เปลี่ยนไป
หลังคา
สีผิว
แอดมินของเรานะคะ
ไม่ใช่เปลี่ยน
หลากสีนะคะ
สีผิวกลับคืนมาเหมือนเก่า
คือถ้าจอดตรง้นี้มันต้องเอาไปจอดที่อื่น
มาแล ว
เพราะว่า เขามีรถวิ่งอยู่
เอา
ยาสิฮะ
หาว่องเหยียบหาว่องเหยียบนะ ยันถอยไปถอยมาเลยอยากยึดตรง
นั้นรถเพื่อเราจะสั่นข้าวก็ยังเพื่อลุงออกก่อนไหมเนี่ย
หน้ามานี่นี่
หอยมันคืออยู่บ่
ได้ไหมล่ะมันยาวจ้ะ
โต๊ะมันยาว
ด้านหน้านะ
มันจะได้
อืม
แต่ว่ามันแคบ
เหยียบโทหรือเบอร์ ยันเหยียบโทนั่นล่ะ
เอาเจ้าของเพื่อนใจก้อนเจ้าของเพื่อนน่ะ
โอ้โหป้าแตนสวยมาก
โอ้ย ป้าลงมาแล้วนะคะตอนนี้
อัดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์นะคะ
นึกว่าจะไม่มา
มันไม่รู้นะป้าไม่รู้เด้อ
รู้อยู่ รู้อยู่
แม่อ๊อฟวิ่งหน้าตั้งเลย
มาเซอร์ไพรส์ซะอีก
แลนหันขนาดเลยมันเห็นรถ
ใส่ตลอดทางเลยนี่
อ้าวกัดเล่นแล้วดีใจเนาะ นึกว่าจะมา
บ่ขึ้นว่ารถผู้อื่นเลยบ่
โอ้ยบริขึ้นสีนี่เดี๋ยวขอจื้อโลดโอ้ยลุงพลมาแล้ว
คนนะ คนโบกรถ
สวัสดีค่ะพี่เมย์
ก็เลยส่องดูทะเบียนหน่อยนู้มันจะแม่นหรือเปล่า
เดี๋ยว มือนี่แอดมินนะเฮ็ดงานอยู่บ่วันนี้นะเฮ้ยหยุดงานเลย
ทำนี่โทรศัพท์นี่รับออเดอร์เรียบร้อยจ้ารอแพ็คอย่างเดียวจ้า
ถ้าป้าไม่
นี่
เขาบังดูเขาทำงานหรือบ่หรือเขาหยุดงานมื้อนี้
มาเห็นเขาจองรถแห่แล้วนะวันนี้น่ะ
ล่าไว้ตั้งแต่มือ
แต่ว่า เฮ็ดอยู่ตอนนี้นะแต่ว่าเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะ ขึ้นบ้านแล้ว
อย่ารู้ดีนุอย่ารู้ดี
ป้าให้ลุงน้อยข้างข้าง
นะ
น่าจะได้อยู่หรอก สวยมากๆเลย
ใช่ป้าสวยนะวันนี้
รองเท้าผ้าใบจ้า
โอ้หน้าต่างผม
อ๋อเหรอ
นึกว่าชมป้าที่แท้น้องเมย์ชมบ้าน
เอาไหนกันแน่
ทั้งป้าทั้งบ้านนั่นแหละ
เมื่อกี้ได้ยินว่าป้าป้ามันเอาเป็นบ้านบ้านได้ยังไงเอาเนี่ย
ก็น่าจะได้อยู่มั้งเท่านี้แหละเท่านี้ละจอดเลยลุง
มันต้องถอยเอาตรงหน้าเข้า
เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนคือให้เข้าดีก่อน
ที่จริงถอยนี้ก็ได้นี่เนาะถอยวันนี้ก็ได้เนาะนี่
ได้อยู่นี่
ป้าลุงมาทำใส่บาตรพอดีเลยเนาะ
เออได้อยู่ดอกพอแล้ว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 
พอแล้ว
พอพอลุงพอ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปใส่บาตรกันนะคะ ตอนนี้ลุงป้าก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่บาตรกันนะคะทีนี้นะคะ
โอ้ ป้า เก่งแต่
เราก็ไปใส่บาตรกันนะคะ
อาทิตย์อยู่ดอก
นะคะ เราก็จะไปใส่บาตรกันนะคะ
นี่ มาลองเลย
ใจให้เขาก็ได้
อ้าว
เอาไปให้ลูก เอาไปให้มันเลย
นี่นะคะ เราก็มาใส่บาตรกันนะคะ
ลุงแซดมาซื้อเพิ่นนะ มากลางบ้านเอาขนม
เออเอาขนมให้เพิ่น เพิ่นจะเอาขนมเขาขนมก็เอาเลย ขนมเอาถุงมาให้เพิ่น
นี่เพิ่นไปซื้อถุงอยู่ป่ะ
ของพระเอดีน่ะละไดอยู่
ถุงไว้เจอของในบ้านเราเสีย
เหมือนเรือดำน้ำ
ก็ใส่บาตร
บ้านหลังนี้ดัดแปลงมาจากเรือดำน้ำ
กดอยู่ในน้ำ
อ๋อพูดถึงหน้าต่าง
ไม่ถ้ามันลงไปอยู่ในน้ำส่วนมากก็จะเป็นหน้าต่างกลม
ไปแล้ว
เอาอันนั้นมันไม่ได้อยู่ใต้น้ำ ไม่หมายถึงเคยเห็นโรงแรมใต้น้ำอ่ะมันจะเป็นหน้าต่างกลม เอาใส่แล้วหรอบาน
ไปแล้วแล้วบาท
ตอนนี้ก็ใส่บาตรแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยว บ้านไม่ ว่ามีรถห้องแห่
นี่ไงคะรถแห่
อ๋อมาแห่เลยบ่
ค่ะ
ตะจ้อยนี่บ่
ใช่ค่ะ
นี่บ่าวจอยกกอก
จะมาชุบน้ำมันเด้อ
แต่รถนะอยู่นี่
เขาไปสูบ
รถนะอยู่นี่
รถอยู่นี่คนสูบน้ำ
เราก็มีบ่าวจอยกกอก
คำสั่งของแม่พี
บ่
ประมาณนี้ครับ
ก็มีไปอันฟังพระอันนั้นค่ะ เจ้าของบ้านคุณนายโอ้ยมาถ่ายคลิปเจ้าของบ้านเขาให้กินขนมคุณอ่ะ ตัวอย่างที่ดีนะคะ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ